สมถะเราไม่ต้องห่วงเรื่องความสวย พี่เพิ่งคิดได้จับมือนะ <laughs> เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ <laughs>
แวบเลยใส่นะครับ ถ้าใครไม่มาเอาเดี๋ยวผมติดรอบตัวตัวเองเลยนะครับ
ติดในรอบคันไปเลย หลายแผ่นเลย Fastlight Rider นี่มันย่อมาจากอะไรครับ มันแปลว่าอะไร
ครับผมวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่พี่เอ้ย เอาไม่ ครับผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้าน พี่ปาล์มหรือว่าบ้านนายมะขามนะครับ ซึ่ง ตอนแรกว่าจะมาอยู่สัก2 วัน แต่ว่าเลยตามเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์แล้วก็ เหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนที่ขับรถไว้ว่า ผมจะมาเอาเสื้อนะครับ ซึ่งเสื้อนั้นผมได้สั่งกับ พี่ปาล์มเอาไว้ตอน ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะแต่ว่าผมสัญญาไว้ว่าผมจะมาเอาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องให้พี่แกส่งไป แล้วก็วันนี้ผมก็ได้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังแอบตังไอเอาไปเติมน้ำมันครับ มีแบงค์20ทั้งนั้นเลย เฮ้ยนี่ทั้งหมดนี่นะประมาณได้สักหลายพันนะ นี่ดูสิ
ว้าว
โอ้เจ๋งว่ะ
นะครับจอมแอบตังเมียนะครับ
ทำไมมันม่วงขนาดนี้ <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อน วันนี้เราจะต้องแอบตังเมียแล้วก็เอาไว้ใส่ในกระเป๋า ไม่มีใครเห็น
คนจริงนะครับ
<laughs> วันนี้มาเอาเสื้อใช่ไหม
ครับ
ได้เดี๋ยวผมต้องเข้าไปหากัน นี่
นี่
อันนี้คือเสื้อฮู้ดที่น้องเจเจได้สั่งพี่ไว้นี่มีการแพ็คแล้วก็สกรีนว่า <laughs> มีการแพ็คแล้วก็เขียนว่าน้องเจอะไรวะเนี่ยตรังฮู้ดไซส์ L นี่นะครับตัวนี้ราคา 1,200 แต่ถ้ามารับเองเนี่ยเราไม่มีค่าส่ง นี่จะลงใส่เลยไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมลองใส่เลยดีกว่า
มา เดี๋ยวแกะให้นะครับ เราแกะแบบสมถะเราไม่ต้องห่วงเรื่องความสวย <laughs> น้ำลายกระเด็น นี่
นี
ภายใน่ถุงนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ MNF ด้วยอันนี้จะฟรีสำหรับคนที่สั่งเสื้อเท่านั้น
สั่งนะครับ นี่ผมเพิ่งรู้นะ
อ๋อไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วจะมีประมาณนี้
ไม่มีแล้วนะ ฮะ
แล้วก็นี่ครับเป็นเสื้อ MNF อันนี้ไซส์อะไรครับ
ไซส์ L ครับ
อ๋อไซส์ L
นะครับ
นี่แล้วก็ด้านหลัง จะสกรีนแบบนี้ นี่นะครับ ราคา 1,200 บาท สาเหตุที่แพงเพราะว่าดูสีดิ สีมันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ต้นทุนเสื้อเนี่ยเนื้อผ้าค่อนข้างจะดี แล้วก็ต้นทุนสูง
เนื้อผ้า
ค่าบล็อกเนี่ยประมาณโอ้โหหลายพันอยู่1,000 ถึง 2,000 บาท
ครับ
ก็เลยแบบจัดเต็มเลย สีจัดเต็ม แล้วก็จะมีฮูดตรงนี้ไว้สำหรับคลุมหัว หรือว่าเวลาแอบตังเมีย <laughs> ก็คลุมหัวไว้แล้วก็เอาตังใส่กระเป๋าแบบนี้
แอบผู้จำนานเรื่องแอบตังจริงๆเนี่ย
นี่เราจะต้องหาที่ที่ใส่ตังเมียใหม่ โอเค เดี๋ยวน้องเจลองใส่ดู
ครับ
เดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
เดี๋ยวผมลองใส่นะครับผม
ได้ นี่ เป็นเสื้อไซส์ L
หนานะ ครับ
MNF Rider เลย
เป็นผ้าหนาแล้วก็เนื้อผ้าดีมากเลย
ใช่ใช่ สาเหตุที่ไม่เอาเป็นซิป เพราะว่าเป็นซิปมันมีเยอะละ อันนี้ก็เลยเป็นแบบสวมเลย
เห็นไหม
มันสามารถใส่ได้แบบโดยที่ไม่ต้องใส่เสื้อด้านใน
ไว้นายมะขามคิดถึงแฟนคลับแล้วนะครับว่าเอาแบบสบายที่สุด
ใช่ใช่นายประขามคิดถึงประชาชน <laughs> ลองหันหลังหน่อย นี่ เดี๋ยวเราจัดฮูดก่อนนะครับ จัดฮูด
เท่จริงๆนะ
นี่นะครับ นี่เป็นไง สวยงามอลังการงานสร้าง
ผมตั้งใจว่าซื้อแล้วไว้ใส่ขับรถนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราขี่รถเนี่ย ไอเนี่ยมันจะตีหมวกเรา <laughs> แนะนำว่าให้ผูกแล้วก็ยัดไว้ในเสื้อ
เห็นไหม
ใช่ใช่
โอ้ย
แล้วก็ถุงตรงนี้นะครับ สามารถให้ความอบอุ่น แล้วก็มือสามารถชนกันได้ นี่มือเราลอดผ่านกันได้
ดูดิ โผล่เลยนะ
นี่ อันนี้ออกแบบมาโดยเฉพาะเลย เพราะว่าร้านอื่นไม่มี มีร้านนี้ร้านเดียว
คือนี่ผมรู้เลยนะมะขามอ่ะมีคนซ้อนท้ายประจำไงคือแบบเวลาแม่สาวไว้นั่งท้ายก็
ใช่ใช่
เก็บไว้ไงไม่อยากให้มือแฟนร้อนก็จะแบบคือคนขับก็ขับอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ถูกต้อง เหมาะสำหรับคนที่มีแฟน แล้วก็เวลาแฟนมือร้อนก็เอามือสอดเข้าไปในนี้
นี่เห็นปะ
โอ้สุดยอดเลย
คือแบบ เดี๋ยว
โอ้ อันนี้พี่เพิ่งคิดได้ จับมือนะ <laughs> เพิ่งคิดได้เมื่อกี้
ไม่เคยให้แฟนใส่นะ
<laughs> เป็นไง
สุดยอดเลย
แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะมีเดี๋ยวขอโฆษณาหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราไปหาในคลังก่อน <laughs> ตอนนี้นายมะขามกำลังจำหน่ายเสื้อที่เป็นเสื้อแขนสั้นด้วย อันนี้นะครับ เดี๋ยว แต่ว่าอันนี้เป็นของลูกค้า อันนี้เป็นเบอร์ XL เดี๋ยวเราจะลองถอดออกมาดู
เดี๋ยวเอาออกมาดูก็ได้
ลองถอดก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวของลูกค้ามาดูนะยืมนะครับ
ใช่ ยืม ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใครนะแต่จำไว้ว่าเราเอามาโปรโมทให้นะ
<laughs> นี่
เรามาโปรโมทแล้วตอนนี้ก็
ก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นสีดำ แล้วก็สกรีนสีทองทอง นี่เวลาเจอแสงนะครับ มันจะแบบ วิบวับวิบวับ
มันจะสะท้อนแสงนะเวลาขับกลางคืนก็จะเห็นชัดเลย
ใช่เนี่ย วิบวับวิบวับ
ข้างหน้าก็จะเป็น
ส่วนด้านหน้าก็จะ
เห็นว่า
สกรีน MNF RiderTH
อันนี้คือไซส์
นี่นะครับ ไซส์ XL ครับผม
XL นะครับ
ใช่ ของจะไม่มีสต็อกเพราะว่าของที่แบบผมสั่งทำเนี่ย จะรับตังจากลูกค้าก่อนแล้วก็นำไปผลิตตามจำนวนที่ลูกค้าสั่ง
ไปทำ นะครับนายมะขามหมดงบนะครับ
หมดงบ <laughs> เรียกได้ว่าเอาเงินจากลูกค้าไปผลิตเรียกงั้นน่าจะง่ายกว่า ถ้าซื้อให้แฟนด้วยน่าจะดีนะครับน้องเจ <laughs> ต้องรอก่อน
เนี่ยเดี๋ยวรอก่อน สงสัยน่าจะน้อยใจแล้วเนี่ยผมซื้อตัวเดียวแหละ
ต้องซื้ออีกสักตัว
เดี๋ยวลงเดี๋ยวน่าจะสั่งเพิ่มแล้วก็ต้องมาเอาเองนะครับเพราะว่าถูกใจนะครับมาอยู่นี่นายมะขามเลี้ยงดีมาก
ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวน้องเจฝากน้องเจพับก่อนเดี๋ยวนายมะขามจะพามาดูนี่ อันนี้นี่ครับ โอ้ย อันนี้เป็นสติกเกอร์ ABF นะครับเดี๋ยวนายมะขามจะฝาก น้องเจไว้ด้วย ฝากน้องเจไว้สัก ชุดหนึ่งไหนวะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบไม่สาวไว้แล้วก็นายมะขามกำลังขี่รถอยู่ จะมีประมาณ3ชุดที่แบบลายแตกต่างกัน นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีสีชมพูสีส้มที่แบบขี่คนเดียวแล้วก็สีทองส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบขี่2คนใช่เดี๋ยวจะฝาก น้องเจไป ถ้าใครที่แบบเป็นแฟนคลับนายมะขามก็ ติดต่อน้องเจไปได้
ได้นะครับที่ตรังนะครับไปรับได้ที่ผม
ที่ ใช่ที่สั่ง
ที่สั่ง ไปรับที่เจเจได้เลย
นี่ เอาไปกี่ชุดดีวะ ให้หมดนี่เลย
นะครับใคร
กี่ชุดไม่รู้ลองนับ
ถ้าใครไม่มาเอาเดี๋ยวผมติดรอบตัวตัวเองเลยนะ
<laughs> ติดในรอบคันไปเลย หลายแผ่นเลย
12นะครับ1โลพอดี
12เดี๋ยวก่อนกลับอยากติดสีอะไรเดี๋ยวติดที่รถให้
ไม่ผมเอาสี
สีอะไรดี
เอานี้เดี๋ยวอันนี้ว่าเอามีทั้งพี่มะขามแล้วก็
อ๋ออันนี้นะที่เป็น2คน
ใช่ 2คนเพราะว่าอันเนี้ยมัน
โอเคโอเค
มีพี่ปามคนเดียวไง
ได้แบบนี้เลยไปมา
ไป
ถึงกล้องนี่ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปติดรถนะเจิมรถซะหน่อยนะรถยังเพิ่งล้างแล้วก็เพิ่งล้างจากสงกรานต์แล้วก็ยัง
คันนี้ใช่ไหมครับ
เอาไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้มัน 1000 RR นะครับตอนนี้ตัวพัน
ตัว เดี๋ยวเราต้องเช็คกัน
นะครับเจิมแล้ว นะครับ
เดี๋ยวต้องว่าคาถาก่อนโอ้มเข้าด่านทีไรต้องโดนนายจับทุกที
โอ้ย เดิมๆอยู่ไม่เป็นไร
<laughs> มา เราจะทำการติดสติ๊กเกอร์แล้ว
นี่
ตรงนี้เลยหน้าผากเลย ปึ๊บ เรียบร้อยสติ๊กเกอร์ตัวนี้กันน้ำกันฝนแต่ไม่กันลอก
ทำให้กันล่องนะครับ
กันลอกในกรณีที่แบบ มีแฟนคลับบางคนเอามือไปแค่เงี้ยกาวมันก็เสื่อมแต่ถ้าโดนน้ำโดนฝนหรือว่าโดนลมอะไรเงี้ยมันจะไม่หลุดไม่ลอกสีก็จะประมาณนี้
สด
สดตลอดเลย
นะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
คันนี้ไปไหนเนี่ยเจอด่านโดนนายจับทุกด่าน
โอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะมีแม่สาวไอกอนคอยคุมอยู่นะ
คอยคมอยู่ด้านหลัง <laughs> แต่ตอนนี้รถนายมะขาม ได้เอาไอ้เขาเรียกว่าเบาะท้ายออก เพราะว่านี่สังเกตจากเป็นเบาะแต่งนะครับจะไม่เหมือนเบาะน้องเจเบาะแต่งจะนุ่มๆบางๆแต่ถ้าเป็นเบาะของน้องเจจะเป็นหนาๆซึ่งอันนี้ดีตรงที่ว่าน้ำมันจะไม่เข้าเบาะ แต่อันนี้น้ำเข้าเบาะ พอน้ำเข้าเบาะปุ๊บเวลาล้างอะไรเงี้ยแล้วเรามานั่งในตอนที่รถแห้งแต่เบาะมันยังไม่แห้ง
เรียบร้อยเลย
ตูดเปียกหมดเลยตอนนี้ก็ตากอยู่
นะครับ
สุดท้ายก็ฝากติดตามช่อง MNF RiderTH ด้วยนะครับแล้วก็ช่องมาไอ Channel ด้วยตอนนี้ไออยู่ด้านบนแล้วเรา
นะครับ
เช่นเคยเราขโมยตังค์มา เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในนี้
อย่าดังนะครับใครดูช่องผมก็อย่าไปคอมเมนต์ช่องพี่ปาล์มนะอย่าไปช่อง
อย่าดังอย่าดัง โอ้อย่าไปหรือว่าเราจะใส่ในท่อเนี่ย
อย่าไปบอกนะ
ใส่ในท่อ โอเคก็ฝากติดตามช่อง MNF RiderTH แล้วก็ช่องมาไอด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องของน้องเจเจชื่อช่องอะไรนะครับ
ครับผม Fastlight Rider นะ
Fastlight Rider นี่มันย่อมาจากอะไรครับมันแปลว่าอะไร
Fast ก็คือความเร็วนะครับ Light ก็คือแสงแล้วก็ไรเดอร์คือผู้ขับนะครับ รวมกันคือผู้ขับด้วยความเร็วแสงโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยแต่ก่อนอื่นเปลี่ยนท่อก่อน <laughs> เร็วแสงแน่นอนตอนนี้เร็วเสียงอยู่เพราะว่ารถไปแล้วเสียงยังไม่มา
นะครับ นะครับ
ใช่ใช่
คือน่ากลัวมากนะครับไม่มีเสียงนี่ผมโดนปาดหน้าไป2 ครั้งแล้ว
จำเป็นจะต้องเปลี่ยนท่อก่อน
นี่ นายมะขามบอกว่าติด
ติดไดโว่เลย
ไดโวเลยนะครับก็
ไดโว่เลย เครดิตพี่หน่อย
นะครับ 16,500 บาทนะครับต้องลองงบก่อน
15,500โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณน้องเจ
โอเค ครับผม
แล้วก็ถ้าหาก อยากจะมาเที่ยวสงขลาก็ทักนายมะขามได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้มีห้องว่างอยู่สามารถเข้ามานอนได้
ผมมานอน3 คืนแล้วสบายมากเลยนะ
เยี่ยมไม่ลึก
ก็สำหรับวันนี้ผมกับนายมะขามนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็สำหรับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อุ้ยเสบตา
Subscribe ช่องให้ด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เจอกันครับสวัสดีครับ